สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีรถเก๋งสองคันนะคะ มารีวิวให้ชมกันนะ เอาเป็นว่าใครที่อยากชมรีวิวนะคะ รวดรัดแบบฉบับสั้นต้องรีบมาชมรีวิวนี้เลย คันแรกของเรานะคะน้องเกมจะพาไปชม Toyota Vios นะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปชมเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว G รถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ว้าว ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ คันนี้ดูใหม่มากๆ แล้วก็สภาพเกรด A สุดๆ เลยพร้อมใช้งานนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะขอชมรูปเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่บอกรายละเอียดกันเข้ามานะคะ สำหรับ Vios คันนี้นะ ราคาอย่างที่บอกไปนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับล้อลอยเดิมๆจากศูนย์ Toyota นะคะเขาเรียกว่าเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ แล้วก็ทางด้านกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมเส้นโค้งๆแบบนี้เลย แถมตาไฟของเขาเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับตาไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ นี่นะคะ คุ้มมากๆ แล้วก็ครอบคลุมสุดๆ ฟิล์มกระจกของเรานะคะ รอบคันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทางด้านไฟเลี้ยวของเราเนี่ยมาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวอีกต่างหากนะคะ นี่ทางด้านกระจกมองข้างนะคะอ่ามาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยว แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีขาวนั่นเอง อันนี้เราไม่ได้ใส่กันสาดแล้วก็ไม่ได้มีการตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ มาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับทางด้านท้ายของเราเลยเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ท้าย สอง จุดนะคะ แล้วก็แผ่นโครเมียมนะคะ เป็นแถบเส้นๆนะคะ คาดยาวไปเลยทางด้านฝากระโปรงท้ายนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านฝากระโปรงถัดมาด้านบนนะคะ จะมาพร้อมกับโลโก้ Vios นะคะ แล้วก็เป็นเส้นโครเมียมตกแต่งเพิ่มเติมนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ สำหรับฟังก์ชันนะคะจะเป็นตัว G แบบนี้นะคะ ทางด้านท้ายรถหรือว่าท้ายรถทางด้านฝาฝากระโปรงนั่นเองนะคะ นี่ก็สวยงามมากๆนะ แล้วก็ Vios ของเรานะคะ จะมีสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์นะคะ ใครสนใจสีไหนลองคอมเมนต์สอบถามเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะคะ เพราะว่าเรายินดีให้รายละเอียดนะคะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมการผ่อนหรือว่าจะเป็นเอกสารลูกค้าอาชีพรายได้อะไรเนี่ยนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรายินดีให้รายละเอียดเลยคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะ นี่นะคะ คันนี้นะคะย้ำกันอีกทีนึงนะคะสำหรับ Toyota Vios นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว G รถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาเนาะ ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเกมจะพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะ นะคะนี่นะคะสำหรับทางด้านห้องเครื่องของเรานะคะ มาพร้อมกับเครื่องเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ นี่สำหรับโครงสร้างคานหน้านะคะรู้ว่าจะไม่เป็นรู้ว่าจะเป็นทางด้านห้องเครื่องเนี่ยนะคะโฉมเดิมทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อีกด้วยนะคะ มีรับประกันด้วยนะ เดี๋ยวพาไปชมกันต่อทางด้านภายในกันดีกว่านะคะ ส่วนสำหรับทางด้านภายในของเราเนี่ยนะคะ ภายในจะเป็นสีดำแล้วก็การปรับกระจกจะปรับด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ฟังก์ชันสุดพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นระบบการล้อถลายลื่นนะคะ ตรงนี้เลยสามารถเปิดปิดการใช้งานได้ที่ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ แล้วก็พวงมาลัยของเราเนี่ยมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ถุงลมนิรภัย พวงมาลัยนะคะ เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่วงพวงมาลัยนะคะ ส่วนวิทยุนะคะเล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชัน ยกเว้นฟังก์ชันบลูทูธนะ เครื่องเสียงดังฟังชัดนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็สามารถปรับแอร์แบบอัตโนมัติได้นะคะ นี่ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ นี่ นี่นะคะ เบาะผ้าสีดำเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ลวดลายสีน้ำเงินตกแต่งเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ทางด้านห้องผู้โดยสารแล้วก็ทางด้านตอนผู้ขับขี่เลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนหน้า ตอนหนึ่ง ตอนหน้ากับตอนสองอ่า ทางด้านห้องผู้โดยสารเนี่ยนะคะ กว้างขวางพอสมควรเช่นกัน แล้วก็เป็นเบาะผ้าสีดำด้วยนะคะ เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ กว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยใส่ของได้นะคะนี่แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้านะคะ มีช่องวางแก้วน้ำด้านหน้าให้หนึ่งช่องนะคะ Vios ตัวนี้ของเรานะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สิบหก นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ ส่วนอีกหนึ่งคันของเราวันนี้นะคะ เป็น Honda City นี่นะคะ น้องเกมจะพารีวิวพาชมทุกคันทุกซอกทุกจุดเลยนะคะ Honda City ของเราคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว เอส วี รถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทนะสำหรับ Honda City ของเราคันนี้เลยนะคะ คุณภาพแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็เครื่องที่แบบเงียบสุดๆเลย ประหยัดน้ำมัน แล้วก็รถแบบว่าไม่มีเสียงดังรบกวนเข้าให้ในห้องผู้โดยสารเลยสักนิดเดียวนะคะ เอาเป็นว่าเราไปต่อกันเลยดีกว่าสำหรับกระจังหน้าของเรานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม ตาไฟดวงใหญ่มากๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับตาไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ล้อเป็นล้อแม็กอลอยเดิมๆนะคะ จากศูนย์โรงงานนะคะ สวยๆเกรด A เลย สภาพยางก็พร้อมใช้งานสุดๆ ส่วนกระจกมองข้างของเราเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวนะคะอ่าแล้วก็มือเปิดนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคุณลูกค้า แล้วก็ขนาดฟิล์มจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ อ่า แล้วก็ยังมาพร้อมกับกันสาดหนึ่งชุดนะคะ ทั้งสี่ประตูเลยนะ คันนี้สวยงามมากๆนะคะ แถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยคุณลูกค้า ใครที่สนใจหรือว่าชอบ Honda City โฉมนี้นะคะ ในตัว เอส วี ก็รีบเข้ามาชมรีบเข้ามาดูรายละเอียดกันได้สำหรับทางด้านท้ายมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ท้าย สอง จุดนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นโครเมียมตกแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ iVTEC อีกด้วยนะคุณลูกค้าใครสนใจนะคะ ต้องรีบแล้ว มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ที่หลายท่านสนใจแล้วก็อยากได้ใช้งานด้วยนะจ๊ะสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ของเรา อย่าลืมนะคะว่าผ่อนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบสอง อีกด้วยนะ ใครสนใจต้องรีบเข้ามาชมแล้วนะคะ สำหรับทางด้านห้องเครื่องของเรานะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ แล้วก็สี่สูบแน่นอนเลยว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับขี่ดีมากๆ ประสิทธิภาพครบถ้วนนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคานหน้าฝากระโปรง หรือว่าโครงสร้างของห้องเครื่องนะคะ ไม่มีแบบบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างแน่นอนนะคะ แถมยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวช่วยกระจายแรงเบรกที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆนี่เลย ส่วนทางด้านภายในของเรานะคะ ภายในก็ครอบคลุมเช่นกันนะคะ อันดับแรกนะคะ พวงมาลัยก็เป็นระบบมัลติฟังก์ชันสำหรับตัว เอส วี ของเราคันนี้นะคะ นี่ อ่า นะคะ นี่แผ่นกล้องให้ดูเลย มาพร้อมกับการปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ การแผงควบคุมต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านพวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้า ส่วนทางด้านเครื่องเสียงฟังก์ชันเนี่ยมันก็เล่นได้หลากหลายโหมดหลากหลายฟังก์ชันนะคะ ยกเว้นฟังก์ชันบลูทูธเนาะ แต่ว่าโฉมทางด้านเครื่องเสียงอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ เล่นได้หมดเลยนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม ก็สามารถเล่นได้นะจ๊ะ นี่มีเวลาบอกให้นะคะ แอร์ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการเลย ส่วนทางด้านหน้าปัดเรือนไมล์ของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ไอคอนหรือว่าจะเป็น สีแสงต่างๆเนี่ยนะคะ ของเดิมๆหน้ารถแน่นอนนะคะ เราไม่ได้สลับสับเปลี่ยนนะจ๊ะ ส่วนทางด้านเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบตรงนะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ทรงสปอร์ต กระชับสรีระสุดๆเลยนะคะสำหรับเอ่อสำหรับผู้ขับขี่นะคะ แถมนะ เดินด้ายด้วยสีขาว ซึ่งดูตัดกันมาก แล้วก็ทางด้านการปรับเบาะนะคะ ฝั่งคนขับก็สามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่ ซึ่งมันโอเคเลยค่ะ คุณลูกค้าสำหรับใครที่แบบว่าต้องการนะคะ ให้มันแบบว่าห่างออกหรือว่าถอยเข้าไปนะคะ เราก็ปรับได้แบบสบายๆเลย ส่วนทางด้านห้องผู้โดยสารของเรานะคะ นี่กว้างขวางแล้วก็นั่งได้หลายท่านจุคนได้เยอะแถมกว้างด้วย ตรงนี้ก็สามารถวางของได้นะคะ ทางด้านของ เอ่อทางด้านข้างหลังนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแขนให้ หรือ ถ้าเกิดเราต้องการวางแก้วน้ำเดี๋ยวน้องเกมเปิดให้นะคะ มันต้องดึงขึ้นมาอืมนี่ นี่นะคะ จะมีช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ แล้วก็มันเป็นที่พิงแขนได้ด้วยเนาะ นี่นะคะ เบาะก็ทรงเบาะก็ทรงกระชับสรีระนะคะ นั่งได้แบบว่านุ่มสบายสุดๆเลย แถมกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังเนี่ยคู่หน้าเลยนะคะ ทางด้านผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ยังมีช่องแก้วน้ำให้หนึ่งช่องด้วย เอาละค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับรถสองคันวันนี้นะคะ รถเก๋งคุณภาพเกรด A นะคะ กับ Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี แล้วก็เอ่อเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็อีกหนึ่งคันของเราเนี่ยนะคะ เป็น Honda อ่ะขออภัยค่ะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ รถปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ ยี่ห้อไหนก็เข้ามาชมเข้ามาดูกันได้ หรือถ้าเกิดว่าตามหารุ่นไหนอยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้รีวิวนี้ได้เลยนะคะ น้องเกมจะได้ให้ทางทีมงานเนี่ยนะคะ ตอบแชทคุยรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนาะน้องเกมก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะนะคะ รอชมว่าจะมีรถสวยๆเข้าใหม่อะไรมาให้ชมกันอีกนะคะ เพราะว่าน้องเกมจะรีวิวสั้นๆแบบนี้ให้ชมกันเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจอยากชมรุ่นอื่นๆ หรือว่าเป็นตัวอื่นเนี่ยสามารถกดค้นหาได้ที่ช่อง YouTube Channel ของเรานะคะ กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจ นะกดเข้าไปเลยนะจ๊ะ จะได้เจอคลิปรีวิวทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นรีวิวลูกค้ารีวิวรถ หรือว่าจะเป็นรีวิวโปรโมชั่นต่างๆ นานานะคะ เอาเป็นว่าขอฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยละกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ด้วยก็ได้นะจ๊ะสำหรับช่อง YouTube ของน้องเกมเนาะที่กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจสุพรรณบุรีสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย